มากินน้ำมะพร้าวกันนะคะ นี่ อร่อยมาก เดี๋ยวไปซื้อกันนะคะ ที่ เกียวมุซุปเปอร์ ไปกันค่ะ
เรามาซื้อของที่เกียวมุซุปเปอร์นะคะ มาครั้งนี้ก็โอ้โหดีใจมากเลย มีของที่เราชอบเพียบเลยน้ำมะพร้าวราคาสองร้อยเจ็ดสิบแปดเยนนะคะ โอ้โหแบบดีใจมากเลย เห็นวางเรียงเต็มเลย มาครั้งก่อนไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> มาครั้งก่อนนี่เงียบเหงามากเลย ไม่มีของที่เราอยากได้อะไรเงี้ย เออ ก็เห็นเนี่ยน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้เห็นยี่ห้อนี้แล้วก็ดีใจค่ะ เออ ซื้อไปแล้วสองสองขวด เออ <laughs> อันนี้ก็มาดูขนม ขนมที่ที่เนี่ยราคาถูก เอ่อ ถ้าเราไปซื้อตามพวกบิ๊กเฮาส์นะมันก็จะอีกราคาหนึ่ง แต่ว่าถ้ามาที่เนี่ย เราเจออะไรถูกเราก็ซื้อไง ของที่เราชอบอะไรเงี้ย เอ่อ ราคาถูกนะคะ รู้สึกว่าจะถูกที่สุดนั่นแหละ ใน ในละแวกแถวซูเปอร์แถวเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยเขามีของที่เราชอบเยอะนะ เนี่ย มีพวก เนี่ย เอบิเซน พวกชิปสตาร์ พวกขนมขบเคี้ยวเนี่ย คือมันจำเป็นต้องมีไง เออ แล้วช่วงปิดภาคฤดูร้อนเนี่ย ลูกก็ต้อง เอ่อ ห่อ ห่อข้าวไปโรงเรียนอ่ะ เออ ทำโอเบนโต เพราะว่าต้องเอาไปฝากเลี้ยงที่กาคุโดนะคะ ก็ต้องมีขนมไปด้วยอ่ะ เออ มีขนมอย่างวันเสาร์ทุกอาทิตย์ของวันเสาร์เนี่ย ก็ต้องห่อข้าวเบนโตไปแล้วก็มีขนมไป เออ เราจำเป็นต้องใช้ แล้วก็พ่อลูกนี่ก็จะชอบกิน เออ เด็ก เด็กก็ชอบกิน พ่อก็ชอบกิน กินแก้มเหล้า <laughs> นะ มันต้องมีอ่ะ เราต้องมาหาของที่มันถูกๆนะ ของที่มันแพงเราก็ซื้อไม่ไหวไง ของช่วงนี้แพงมาก อันเนี้ยราคานี่แบบโอ้โหดีแต่ใจมากเลย เจ็ดสิบแปดเยนอะไรเงี้ย โอ้โหหาไม่ได้นะคะ เออ ถ้าตามซูเปอร์ทั่วไปนี่ราคานี้หาไม่ได้ เออ เราก็ต้องมาซื้อ เออ คราวนี้ก็จะมาดูของไทยๆหน่อย เนี่ยมีอะไรบ้างเอ่ย เออ กะทิ เนี่ยกะทิของไทย ร้อยสี่สิบแปด เยน แล้วก็มีพวกปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่ของญี่ปุ่นนะคะ ของยี่ห้อโฮโกะ อันนี้ก็อร่อย เราชอบ ชอบกินรสชาติ รส รส เอ่อ มิโซะ อืม เนี่ย อันเนี้ยอร่อย นะ ราคาก็ไม่แพงไง เราต้องซื้อไปตุนไง เวลาไม่มีกับข้าวไม่มีอะไร หรือว่า เหนื่อยทำไม่ไหวเนี่ยก็ยังมีปลากระป๋องไง นะ แล้วก็มีข้าวโพด ข้าวโพดไทยนี่อัดกระป๋องมา เออ ก็เลย นะ ก็ถ้าเห็นของไทยก็จะอยากซื้อนะคะ ถ้าแต่กะทิยี่ห้อเนี้ย ไอ้ร้อยสี่สิบแปดเยนเนี่ยมันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่มีก็ ก็ซื้อไปนะ เออ เนี่ย อันนี้ของไทยข้าวโพด ซุยโตคอนเนี่ย ของไทยเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก เออ ก็สนับสนุนคนไทยนะคะ เออ ลองซื้อไปชิมดูราคา เจ็ดสิบแปด เยน รวมภาษีก็ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่ เยนนะ เนี่ย เราก็ซื้อไป แต่ แต่มีคางนะข้างๆ คือกระป๋องเขียวๆนะของจีนน่ะ ไม่ซื้อนะ ของจีนเนี่ย ฉัน จะให้เป็นทางเลือกสุดท้ายอ่ะ ถ้าไม่เคยกินก็จะไม่ซื้อ เพราะว่า ของจีนนะเนาะก็ก็กลัวน่ะเออไม่พูดตามเนื้อผ้านะพูดถึงจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นๆไม่ได้พูดเอาหน้าอะไรทั้งนั้นนะคือถ้าเป็นของจีนก็จะกลัวแหละอันแรกระดับอันดับแรกก็คือกลัวถ้าไม่เคยกินก็จะก็จะไม่ไม่ไม่ซื้อไม่ไม่อะไรขอเป็นยี่ห้อของขอของเป็นขอเป็นของยี่ห้ออื่นของประเทศอื่นของไทยอย่างเงี้ย ดีกว่านะอะไรเงี้ยเออถ้าเห็นของไทยแล้วก็จะดีใจค่ะอันนี้ก็มาดูกะทิกะทิยี่ห้อนี้ก็มีโอ้ยดีใจมากเลยเนี่ยกะทิยี่ห้อเนี่ยริวไทยเนี่ยก็ใช้ได้นะเนี่ยไอ้ที่เป็นที่เป็นกล่องสามร้อยยี่สิบแปดเยนอ่ะอืมอันนี้ก็ดีแล้วก็มีเนี่ยกะทิเนี่ยยี่ห้อ เนี่ยยี่ห้อเนี้ย Coconut Milk อ่าอันเนี้ยกล่องเล็กนี่ก็ดีเราจะจะได้แบ่งใช้ได้ไงอ่าจริงๆเรียวเรียวไทยเนี่ยมันน่าจะมีกล่องเล็กด้วยนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำ เยอะๆไงแต่ว่าก็ซื้อมากล่องนึงอ่าแต่โคโค coconut milk อันนั้นก็ซื้อมาเพราะมันเล็กดีมันได้แบ่งใช้ได้ไง เออเนี่ยค่ะดีใจได้เจอแบบของไทยเยอะๆนะชอบ <laughs> ชอบมากเลย เพราะว่ามันราคาราคาไม่แพงไง อืม ก็เราอยากได้อะไรเราก็ซื้อมาที่มันเป็นของไทยอ่ะเออจริงๆอาหารไทยอร่อยนะของไทยอร่อยอืม เนี่ยอันนี้มาดูอยากให้ดูเนี่ยนมข้นหวานอันนี้ของของญี่ปุ่น สี่ร้อยหกสิบแปดเยนแต่ว่า เนี่ยอยากให้ดูอันนี้ของเวียดนามเวียดนามเนี่ยทำได้ราคาถูกจริงเลยอันนี้เป็นแบบกระป๋องแล้วก็มีแบบกล่องด้วยนะเนี่ย พันสองร้อยเท่าไหร่อะพันสองร้อย พันสองร้อยแปดสิบสี่กรัมเนี่ยราคาห้าร้อยเก้าสิบแปดเยนอ่ะอันนี้มันราคามันขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนมันแค่สี่ร้อยเกือบห้าร้อยเยนแค่นั้นเองเออราคาขึ้นแต่มันก็ยังถูกอ่ะ แต่ว่ามันเยอะเกินเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นจะมาทำคาคิโกริให้นาจังกินก็เลยซื้อของญี่ปุ่นมา อันนี้ก็มาดูขนมเอออันเนี้ยอันเนี้ยอร่อยเดี๋ยวซื้อไปดีกว่า <laughs> อันมันอันไหนมันถูกเนี่ย แบบเนี้ยเอาไปกินแก้มเหล้าอ่ะป้าเขาชอบกินไงเราก็ต้องมีให้เขาอ่ะนะฮะอะไรที่เขาชอบอ่ะ เออก็ซื้อไปมันถูกไงอืม
じゃあ行こう。
นะก็ซื้อไปค่ะขนมแต่มาซื้อที่นี่แหละแต่ว่าบางครั้งมันมาก็ไม่เจอของที่เราชอบก็ไม่ได้ซื้อนะก็ มาดูบ่อยๆอ่ะมาดูว่าเออถ้ามันถ้ามันถูกก็ค่อยซื้อถ้าเราชอบเนี่ยถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ซื้อนะซื้อไปมันก็ ไม่มีคนกินก็เสียของไงอืมนะเราก็ไม่ได้ใช่ว่าชอบกินขนาดนั้นไงมันไม่ใช่กับข้าวใช่ไหม เออแล้วก็มาดูพวกเครื่องปรุงพวกพวกพวกซอสพวกอะไรเนี่ยเออเนี่ยมาดูตรงนี้ อันนี้โชยุของคิโกมันนี่ก็ต้องซื้อจริงๆต้องซื้อแต่ว่ามันมีอยู่แล้วนะเนี่ย ซีคมเบอร์คมนะ อ่าคมคมเบอร์คมเบอร์ซิวเนี่ย พูดสลับกัน <laughs> คมเบอร์ซิวยี่ห้อเนี่ยมันนัวดี ต้องซื้อเป็นเป็นซอสครอบจักรวาลอ่ะกินกับพวกโซเมง เอาไปเหยาะกับกินกับอะไรมันก็อร่อยอ่ะอืมมันขายดีที่สุดเลยนะยี่ห้อเนี้ยอืม นะอันนี้ก็ได้ขนมได้อันนี้ก็มีพวกซอสพริกซอสน้ำจิ้มไก่มีอะไรเนี่ยมีน้ำปลาด้วยนะซุนหลีนี่ของของไทยแต่ข้างๆกันนะขวดเล็กๆราคาหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะของเวียดนามนะคะ เออของเวียดนามแต่ว่าก็ไม่ซื้อหรอกดูเฉยๆ อันนี้ของไทยพวก พวกเนี่ย อันนี้อันน้ำปลานี่ของของของ น้ำปลายี่ห้อนี้ของไทยนะคะแต่ว่าเราอยากให้เอายี่ห้อทิพรสมาขายอ่ะเออใครที่ทำงานเกี่ยวกับบริษัทน้ำปลาทิพรสก็เอามาขายที่เกียร์มุซุปเปอร์ด้วยนะคะ มาครั้งนี้เจอน้ำปลาเวียดนามด้วยนะคะเออเวียดนามนี่ตีเข้ามาแล้วนะคะเออแต่ว่าเรายังไงเราก็ชอบของไทยอ่ะเออของเวียดนามไม่ไม่ไม่ซื้อนะคะ นะเราคนไทยเราต้องกินของไทยไงนะมีความรักชาตินะคะเราต้องส่งเสริมสนับสนุนคนไทยนะคะ อันนี้ก็น้ำมันหอยของไทยนะคะเออก็จะดูดูฉลากทุกครั้งค่ะว่าใช่ใช่ของไทยไหมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเรายังมีอยู่ก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เดินหาค่ะว่าจะซื้ออะไรเลือกอะไรจริงๆพวกโนรินี่ก็อยากซื้อนะแต่ว่ามันแพงก็ก็เอาไว้ก่อนไม่ซื้อก็ได้อะไรประมาณนี้ <laughs> นะ อันเนี้ยนางเห็นสติกเกอร์มันตกอยู่ฮานาจังก็บอกเนี่ยเอาไปให้พนักงานเขาเนี่ยพนักงานเขาก็ดีใจใหญ่เลยเขาก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยฮานาจังฮานาจังเขา เขาเขาก็แบบนี้แหละถ้าเขาเจออะไรที่มันไม่มันตกมันหล่นเนี่ยเขาก็จะ เอาไปให้พนักงานเนี่ยเออสงสัยโรงเรียนเขาสอนมาดีอะเนาะ อืม คราวนี้ก็มาดูอย่างอื่นมั่ง อันเนี้ยก็จะเป็นพวกอาหารแปรรูปพวกเบคอนพวกอะไรเออ ก็มาดูพวกโกนยาคุพวกอะไรพวกเนี่ยหน่อไม้แต่ว่าโซนเนี่ยมันจะเป็นของของจีนกับของญี่ปุ่นปนๆกันนะคะต้องดูนะคะว่าของจีนกับของญี่ปุ่นต้องดูข้างหลังด้วยว่ามันจูโกะหรือว่ามันเป็นของขกขกซัง จูโกะนี่ก็คือของจีนนะคะ ต้องดูด้วยนะอืม เนี่ยก็มาดูพวกนัตโตะอะไรนี่ก็ถูกนะอืมราคาดีราคามิตรภาพมากเลยแต่ว่าเราก็ซื้อตุนไว้เยอะแล้วไงนัตโตะ ก็เลยไม่ได้ซื้อ แล้วก็มีซื้อพูรินพูริน พูรินอ่ะพุดดิ้งอ่ะเออที่เขาขายเป็นเป็นเป็นกล่องเลยนะเอออันนี้ชอบ อันนี้นัตโตะนะคะนัตโตะหกสิบห้าเยนก็ถือว่าถูกนะปกติขายที่ซุปเปอร์เจ็ดสิบห้านะคะ ถ้าหกสิบห้านี่ก็คือราคาจัดรายการแล้วแหละอืม เนี่ยพวกชีสพวกอะไรเนี่ยเอ่อนิวเซฮิงพวกผลิตภัณฑ์นมเอ่ออยากได้ยี่ห้อไหนก็เลือกเอามันก็ถูกนะ อันนี้ก็มีพูรินเนี่ยเห็นไหมพูริน ก็อร่อยนะเนี่ยซื้อไปกินหน้าร้อนอันนี้พวกพวกชีสพวกอะไรเนี่ยโอ้โหพวกกิมกิมจิคิมูจิ ไปกินกิมจิลืมส้มผักเสียนบานเฮานะไม่ลืมนะคะ นี่ อันนี้ก็พวกคอนเยคุพวก อะไรเต้าหงเต้าหู้อะไรก็มี เออเราอยากได้ไหนก็ก็เลือกเอา อืม แต่ว่าเรามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อ ของที่มีอยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ของที่ เออเราอยากได้จริงๆเราค่อยซื้อ อืม มันจะมีเยอะเกินมันก็จะกินไม่ทัน มันก็จะเสียไง อันนี้เห็ดก็ห้าสิบเยนแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ ก็ไม่ซื้อค่ะ เออคราวนี้ก็เดินดูค่ะผัก จริงๆมันฝรั่งนี่สองร้อยเก้าสิบแปดเยนก็ถูกนะ เออ ได้เยอะหัวใหญ่ด้วย แต่ว่าเรามีอยู่แล้วไงก็ไม่ซื้อก็ดูไว้ก่อน อืม เพราะของพวกนี้ซื้อไปตุนไว้เดี๋ยวมันก็มันจะเก่าไง อืม เดี๋ยวค่อยมาซื้อทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร อืม อันนี้ก็มาดู อะไรเอ่ย พวกโซเมงก็มีนะ แต่ว่าเราโซเมงเราซื้อจากบิ๊กเฮาส์มาแล้วก็ไม่ไม่ซื้อไง อืม ก็แค่แค่ดูเฉยๆ เออ แล้วก็มาเดินดู อาจจะมีของของไทยของอะไรบ้าง เออ ก็ดูเป็นเป็นความสุข <laughs> เห็นเวลาเห็นของไทยวางขายที่ที่ห้างที่ชั้นของซูเปอร์นี่ก็จะดีใจไง อุ้ยเห็นของมีของไทยอะไรอย่างเงี้ย เออ นะ เราคนไทยเนาะ เห็นของชาติอื่นก็ ก็ ก็เป็นของประเทศอื่นไง เราไม่รู้จักไง หรือเราไม่ได้ชอบ หรือว่าเราไม่ได้มีความมั่นใจที่จะซื้ออะไรเงี้ย แต่ถ้าเห็นของไทยเราก็มั่นใจไง เออ เราคนไทยเนาะ อืม นี่ก็มาดูอะไรเอ่ย มาดูขนมแล้ว เออ <laughs> มาซื้อไอติม ซื้อไอศครีมนะคะ ว่าจะซื้ออะไรดี เออ สุดท้ายก็ซื้อไอศครีมของเมจินะคะ เออ ของเมจิ ก็มีไอติมหลายยี่ห้อ แล้วก็มีน้ำแข็งนะที่ถูกๆนะ น้ำแข็งถุงใหญ่ๆเลยอะ น้ำแข็งเนี่ย เวลาร้อนๆเนี่ย ก็เขาจะขายดีนะคะ ที่เกียวมิวซูเปอร์เนี่ย มีเอ่อทาพิโอกะด้วยนะ มีชานมไข่มุกอะไข่เนี่ยทาพิโอกะเนี่ย อืมเขาก็ทำแบบแช่แข็งขายนะคะ มี อืม ก็ อยากอยากจะเลือกซื้อก็เลือกไปไง แต่ว่าเราไม่ซื้อเราดูเฉยๆ อันนี้น้ำแข็ง อืม อันนี้ถูกนะคะ ที่เกียวมูซูเปอร์เนี่ยมาซื้อที่นี่แหละ อ่าคนเขาชอบมาซื้อที่นี่กัน อันนี้ก็ เป็นพวกผลิตภัณฑ์โคโคนัทมะพร้าวก็มีนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ของไทยก็มีนะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดจะเป็นของไทยนะ อันนี้ก็ซื้อไอไอศครีมยี่ห้อนี้ไป เออแบบหกถ้วย ก็กินได้ทั้งพ่อทั้งลูกอ่ะ อืม นะ อ่าบางทีก็กินไง อืม แต่เด็กก็จะชอบกิน เออก็ซื้อไปพอติดตู้เย็นไว้ เออ ไม่มีก็ลำบาก เออ นะ เพราะว่าอากาศร้อนๆนี่ก็บางทีก็อยากกินขึ้นมา เออ นี่ก็ขนมค่ะ เออ ก็ได้ขนมถูกเยอะดีใจค่ะ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อที่ซูเปอร์ธรรมดาทั่วไปมันก็จะแพงหน่อย แล้วก็มาจ่ายตังค์นะคะ วันนี้ก็ได้ของที่ถูกใจไปเยอะมากเลยค่ะ ดีใจ ของที่ไหนราคาถูกเราก็จะตามไปซื้อนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราประหยัดตังค์ได้มากขึ้น นะ ก็วิธีการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นก็ เอ่อ ของราคาถูกเราก็จะตามไปซื้อค่ะ <laughs> นี่คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้เราประหยัดตังค์นะคะ เนี่ยก็เก็บภาพ รถคันนี้มันน่ารักดี เห็นไหมดูดูล้อดิดูกระทะล้อมัน <laughs> น่ารักดี เออก็ เนี่ยค่ะมาส่งลูกเรียนว่ายน้ำก็เห็นรถคันนี้มันน่ารักดีก็เลยเก็บภาพมาฝากกัน เออน่ารักมันเหมือนการ์ตูนเลยอะนะคะก็ เนี่ยเห็นไหมภาพธรรมชาติสวยงามเห็นแล้วแบบดีต่อใจอ่ะเออเห็นไหมนั่งปั่นจักรยานนะ แล้วก็อันนี้ภาพมามาบ้านคุณย่านะคะเออมามามาทั่วอาทิตย์อ่ะมา มาเล่นที่บ้านคุณย่าเออท่านอาจารย์ก็จะได้มามาเจอคุณย่านะคะเออคนแก่จะได้หายเหงานะคะเออนะก็ก็สำหรับวันนี้ก็เก็บภาพมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กินตำแตงกันไหมเออตำกินทุกวันเลย อร่อยมากค่ะ